เครื่องเจียใช้แบต Promate สู้งานหนักใช้งานได้ทุกที่จะในโรงงานไซต์ก่อสร้าง ตึกร้าง หรือแม้แต่ในสวนก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องกลัวไฟดูด เพราะมีแบตเตอรี่ให้ใช้จุกๆ 4,000 มิลลิแอมป์ที่ทั้งอึดและลุยงานได้นาน ความเร็วรอบสูงสุด 8,000 รอบต่อนาที จับถนัดมือ ไม่มีสายไฟเกะกะ มาพร้อมใบตัดเหล็กและใบเจียขนาด 4 นิ้วสำหรับเจียสนิมเหล็ก หรือตัดเหล็กและวัสดุโลหะ หัวตีนตุ๊กแกใช้ติดกับขนแกะปั่นเงาสำหรับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์หรือติดกับผ้าทรายเพื่อขัดเสี้ยนขัดเปลือกไม้ และจัดเต็มไปกว่านั้น ยังมีหัวบาโซ่ขนาด 11.5 นิ้ว เพื่อใช้ตัดไม้ในสวน และงานไม้งานฝีมืออีกด้วย ตัวเดียวตอบโจทย์งานได้อื้อซ่า พี่ๆนายช่างหรือพ่อบ้านท่านใด อยากได้เครื่องเจียที่คล่องตัว ใช้ได้ทั้งในและนอกสถานที่ และสนใจเครื่องเจียใช้แบต Promate พร้อมอะไหล่ครบชุดนี้ สามารถทักแชทเข้ามาจับจองได้เลยนะครับ